สวัสดีค่ะ ปาลิดานะคะ วันนี้ปาลิดาก็จะพาเพื่อนๆมาลองทาน ลองกอง ภาษาอังกฤษเขาก็เรียกว่าลองกอง ได้ชื่อว่ามีถิ่นกำเนิดมาจากแถว มาลายู อินโดนีเซีย มาเลเซีย แล้วก็ ตอนใต้ของประเทศไทยนะคะ มีรสเปรี้ยวอมหวาน กลมกล่อมกำลังดี นะคะ รสชาติถือว่าทานง่าย อร่อยสุดๆวิธีการแกะนะคะ ก็จะแกะจาก ตรงก้นมันไปนะคะ ยางมันก็จะ ไม่ติดมือหรือติดมือก็ติดน้อยที่สุดนะคะ ก็แกะง่ายแกะสวย เดี๋ยวเรามาลองแกะกันนะคะ อ้าว เรามาลองแกะกันเลย นะคะ ปาลิดาไม่มีเล็บก็จะใช้มีดแงะหน่อย แงะหน่อย แงะหน่อย มีดตัด ลองดู มีความสามารถหรือเปล่า อ้าว ยัง โอ้ย เจอยางแน่เนี่ย อันนี้มันแบบสดจัดเลยอะ สดจัดเลยอะ ถือว่า ปาลิดาแกะไม่เก่งเลยนะคะเนี่ย ใช้ได้ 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 ถ้าเรากินเองมันไม่ใช่เรื่องยากหรอก แต่ว่าเราอาจจะแกะ ให้ผู้ใหญ่ทาน ให้พ่อแก่แม่เฒ่าหรือว่าแขก หรือว่า ถวายพระอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ เราก็ต้อง ทำให้ดีนิดนึง ให้มือเราสัมผัสน้อยที่สุดแหละ นะคะ อยากดูลูกใหญ่ๆมั่งเป็นไงบ้างลูกใหญ่ๆมั่ง สดจริงๆเนี่ย โอ้โห แกะไม่อยากออกเลย ลองกองนี่คือ ก็ตระกูลลางสาดนะฮะ แต่มัน อันนี้มันจะเป็นพันธุ์ซึ่ง เปลือกหนา กว่านะฮะ เปลือกหนากว่า แต่ปาลิดาว่ามันหวานกว่าลางสาดนะฮะลางสาดจะ เม็ดใหญ่ โอ้ยจะลูกสวยแกะไหนดี ลางสาด เปลือกบาง เม็ดใหญ่ แต่อันนี้จะแห้งนะคะ ลองกองนี่คือจะ แห้ง มันไม่มีน้ำ ไหลโจ๊กหรือว่าเนื้อนิ่มเหมือนกับลางสาดนะคะ แกะไปแกะไป แกะ เผื่อญาติผู้ใหญ่นะเผื่อคุณพ่อคุณแม่คุณตาคุณยาย เขาจะได้ยกมรดกให้แบบ สนิทใจ <laughs> เพราะก็เห็นว่าเราเนี่ยโอ้ยประณีต เป็นแม่บ้านแม่เรือนนะใครๆก็อยากยกมรดกให้คนที่ เป็นแม่บ้านแม่เรือนนั่นแหละค่ะแม่บ้านแม่เรือนดูแลพ่อแก่แม่เฒ่าดีนะ แล้วเผื่อ เด็กๆด้วยบางคนเขาก็ แกะลำบากนะเพราะมันมียางเนาะ อาจจะมีดบาดมืออ้าว เราเป็นผู้หญิงเนาะ เราก็ทำไป ไม่เหลือบากกว่าแรง สวยๆงามๆ เป็นลูกใหญ่ๆแล้วไม่อยากหยุดผ่าเลยค่ะนี่ แต่ก็จะอาจจะมีเหนียวมือนิดหน่อย เดี๋ยวเราไปล้างมือ มานั่ง กิน ปอกตั้งนาน กินให้ดูเลยสักลูกรสชาติ เอาให้แจ่มแจ้งไปเลยปาริดานจะกลืนเม็ดเลยนะคะ เป็นคนที่กลืนได้คอกว้าง <laughs> ไปในทางหวานล่ะค่ะ เปรี้ยวนิดๆเปรี้ยวนิดๆพอไม่เลี่ยนน่ะเนาะ เป็นรสชาติซึ่งมีเสน่ห์แต่คนอาจจะ ไม่ชอบตอนที่ต้องมานั่งแกะเนี่ยค่ะเพราะว่าอาจจะทำให้เล็บ ดำมั่งอะไรมั่ง นะคะ ไม่อยากหยุดแกะเลยเนี่ย ทำไงดีทำไงดี เนี่ย เปลือกจะหนาแล้วก็จะ ล่อนล่อนล่อนโอ้ยเนี่ย นะ เราก็ เอา ยกไปเสิร์ฟผู้แก่แม่เฒ่าเนาะ แล้วก็จะทานกับ ชาแทนที่จะเป็นขนมเนาะแล้วก็มีชาไทยหอมๆแล้วก็มี โอ้ย ลางสาดสวยๆ ไปเสิร์ฟท่านเนาะ เนี่ย ผู้หลักผู้ใหญ่ท่านก็อาจจะ มีซอมให้นิดนึง โอ้ ถูกอกถูกใจ มีคนแก่ให้กินเนี่ยแหมใครๆก็ชอบเนาะ ขอบคุณมากค่ะที่มาชมนะคะ ขอให้มีความสุขกับการชมนะคะ Thanks so much. This is a ลองกอง ภาษาไทยก็เรียกลองกอง Is the same. เจอกันวิดีโอหน้าค่ะ ขอบคุณมากค่ะ บ๊ายบาย